สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การฝึกสมาธิด้วยการฟังเสียงระฆังทิเบต เป็นสิ่งที่ผมใช้กันอยู่ประจำนะครับ เวลาที่ผมฝึกสมาธิ ถามว่าเวลาที่เราฝึกสมาธิทำไมเราต้องใช้เสียง เป็นการฝึกของพระทิเบตนะครับ ทางยุโรปนะเขาใช้ในการช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาทางด้านสมาธิสั้นนะครับ แล้วก็เด็กพวกนี้เวลาที่ไปทำงานไปเรียน ก็จะทำให้การเรียนรู้อะไรกันต่างๆ ก็จะไม่ค่อยได้เต็มที่ เขาก็เลยใช้วิธีศาสตร์ของตะวันออกของเรา ในเรื่องของการเสริมนะครับ โดยให้เด็กเนี่ยฟังเสียงนะคุณผู้ฟังก็ฟังเสียงไม่ต้องคิดอะไรครับ ฟังแค่เสียงอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อให้เสียงของระฆังทิเบตเนี่ยเข้าไปจูนเข้าไปปรับนะพลังงานลบๆพลังงานเสียๆให้ออกไปให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่พลังงานดีๆความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ แล้วก็ผ่อนคลายความเครียด ไม่เหมาะกับสำหรับท่านที่กำลังขับรถนะครับ บอกเลยนะฮะโอเค ขอบคุณพี่ลี Channel นะครับ ที่บอกว่าเอ๊ะการเคาะแต่ละครั้งเสียงไม่เท่ากันใช่ไหมใช่ครับนะการเคาะแต่ละครั้งเสียงไม่เท่ากัน ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับฟังนะครับอ่ะ <coughs> เราจะเริ่มกันเลยครับ ผมจะเคาะทั้งหมด5ครั้งแล้วจะพูดกำกับไปด้วยเนาะเคาะครั้งที่1เสียงระฆังดังขึ้น ให้เอามือวางไว้ข้างตัวครั้งที่2นั่งหลังตรงเอามือวางบนเข่าทั้งสองข้างครั้งที่3หลับตาลงครั้งที่4ผ่อนคลายร่างกาย ครั้งที่5ฟัง เปิดหู ฟัง อย่างเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบแล้ว2 นาที อาจารย์จะปล่อยให้ เสียงนี้ดังต่อไปอีก ครึ่งนาที ฟัง เพื่อซึมซับพลังงานแห่งจักรวาล พลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความสงบ ความสุข และปัญญา ครั้งที่หนึ่ง ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออก ครั้งที่สองลืมตา ครั้งที่สาม ผ่อนคลาย ครั้งที่สี่ จับ ศีรษะตัวเอง ครั้งที่ห้า ให้พูดกับตัวเองว่า สมองของฉันยอดเยี่ยม ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม คุณผู้ฟังครับวันนี้ที่ผมต้องนับ กำกับไปด้วยเพราะผมอยากให้อยู่ในระยะเวลา2นาที แล้วผมจะทิ้ง เอาไว้ประมาณ1นาที เพื่อที่จะให้พลังงานของ เสียงระฆังทิเบตนั้น อยู่กับคุณผู้ฟังอีกสักระยะหนึ่งเพื่อเป็นการชำระล้าง ความเครียด ทำให้พลังจิตสนามแม่เหล็กในสมองของเราผ่อนคลาย ชอบไม่ชอบก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ